อ่ามาดู สี่มาตรานี้ก็คือมาตราที่มีตัวสะกดเพียง
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวอ่าเข้าใจนะ
ค่ะ
สี่มาตรานี้ก็คือมาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียว ตรงตัวเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าคราวนี้นักเรียนมาดูในแผนผัง ในแผน
แล้วครับ
ในแผนผังข้างล่าง ในแผนผังข้างล่าง เดี๋ยวคุณครูคุณครู คุณครูลบก่อนนะ เข้าใจนะตรงนี้นะ
เข้าใจครับ
แผนผังข้างล่างนั้น นักเรียนจะต้องเอามาเติมก็คือมีมาตราพวกนี้แหละนะคะเดี๋ยวคุณครู ลบตรงนี้ออก แอบหนึ่ง มันจะโชว์อยู่ที่หน้าของคุณครู ใครเข้าใจแล้วมาดูงานที่ตัวเองทำ นะว่าเราจะต้องเอาอะไรมาต่อ อ่ะดู นี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้คือหัวข้อหลักอ่ะกลมๆคือหัวข้อหลัก สี่ข้อรองนี้ก็คือ ส่วนที่เราจะเอามาตรามันมาตอบหัวข้อหลักของเราก็คือนักเรียนเขียนลงไปนะ
ผมที่มี
อ่า หัวข้อเราเราคุยเราสรุปกันเรื่องอันนี้เป็นหัวข้อสรุปเป็นแผนภาพ
ตัวเดียว
นะสรุป แผนภาพความคิดสรุปเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดที่เราเรียนเมื่อกี้ก็คือมาตราตัวสะกดที่มี ตัวสะกดเพียง ตัวเดียว
เดียวครับ
อ่าเราก็เขียนลงไปตรงนี้น่ะ นะมันเป็น อ่า เป็นหัวข้อหลักซึ่งหัวข้อหลักเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดตัวเดียวใช่ไหมเราก็เขียนอ่า
ดูแบบนี้ ตรงไหนไม่ทันก็บอกคุณครู
กลุ่ม อ่ากลุ่ม เพราะเรามันเป็นมันมีสี่มาตรามันเป็นกลุ่มเราจัดกลุ่มมันแล้วใช่ไหมกลุ่ม แล้วว่ามอมานะ กลุ่มที่มีอ่าเรื่องเขียนลงไป
ตัวสะกดตัวเดียวที่มีตัวสะกดตัวเดียวครับ
ได้เออเก่งมากใครเนาะตอบคุณครูเข้าใจแล้วนะ กลุ่มที่ม
ผม
ี
ผมทำแล้วครับ
ครับทำแล้วหนูก็ถ้าหนูทำถูกหนูไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแก้เพราะว่าคุณครูจะตรวจในหนังสืออยู่แล้วนะเวลาเอามาส่ง
ครับ
ส่วนใครที่ผิดน่ะ เขียนใหม่นะใช้สีแดงเขียนหรือ ขีดออกแล้วส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าดูจากนั่นนะทำผิด ที่มีตัวสะกดนั่นก็เขียนลงไปอ่าคุณครู คุณครูเขียนให้ดูเนี่ยเพราะว่าบางทีเพื่อนเราอ่ะช้าอยู่เขียนเองไม่ได้เนาะ ต้องดูคุณครูตัวนี่ต่อเต่านะลูก อ่า จะไปช้าๆนะไม่ไปเร็ว เดี๋ยวต่อไปอาจจะให้ ช่วยกันต่อ อ่าแน่ก็เขียนลงไปนะคะ สำหรับใครที่ยังเขียนสะกดเองไม่เป็นอ่าลอกตามคุณครู กลุ่มที่มีตัวสะกดตัวเดียวแล้วก็ตอบอย่างนี้ในกลุ่มนี้ในหัวข้อหลักของเขาอ่ะ ถ้าทำอันนี้ได้นักเรียนจะได้ทำหน้าต่อไปนักเรียนจะทำได้เลยนะถ้าเข้าใจตรงนี้เพราะว่ามัน ใช้หลักการเดียวกันนะคะวิธีเดียวกันต่อแต่ว่ามันคนละมาตราเฉยๆ นี่คือกลุ่มแรกสี่มาตราคือที่มีตัวสะกดตัวเดียว ทีนี้มีตัวสะกดตัวเดียวมันมีลูกศรชี้ไปตามหัวข้อรองเห็นไหมลูก ว่ามีอะไรบ้างล่ะเออนะมีอะไรบ้างล่ะเราก็ตอบสิสี่มาตรานั้นมีอะไรก็เราก็เขียนมาตรงนี้มาตราอะไรก่อนดี
ครับ มาตราแม่กงครับ
อ่ะเราก็ตอบตรงนี้สิมาตรากงอ่าเราไม่อ่าเขียนสั้นๆก็ได้ลูกอ่าแม่กง อ่า ต้องเขียนยาวอ่าเขียนลงไปแม่กง อ่า แม่กงอ่า แม่กงมีอะไรเป็นตัวสะกดอ่ะเนี่ยก็วงเล็บไว้ก็ได้แบบนี้มีอ่า มีอะไรสะกดล่ะ มีงองูแล้วก็เขียนลงไปมีงองู เป็นตัวสะกดใช่ไหมอ่ามีงองูสะกด นี่ไงเขียนแบบนี้เขียนลงไป ปากเดียว <laughs> เดี๋ยวไปร่วมมา อ่า นี่ไง เห็นไหมลูกยิ่งตอบแบบนี้เห็นไหม เออ ที่เหลือ มีมาตราไหนอีกล่ะลูกสี่มาตราได้ไปแล้วหนึ่งมาตรามาตรากงเหลือมาตราเลย
แม่กลมครับ
แม่
กลม
กลมครับ
อ่าแล้วก็ตอบแม่กลมอ่ะเพื่อนเราตอบมาคนแรกเลยแม่กลม
กลม
เราก็เขียนเหมือนกันแหละเห็นไหมกับ อ่าฝั่งนี้นะเพียงแต่คนละมาตราเฉยๆแล้วก็เขียนลงไปแม่โอ้ยกลัวไก่คุณครูตัวใหญ่มากอ่านั่นยังไม่ต้องเขียนเหมือนคุณครูนะเขียนให้สวยๆ แม่กลมตัวอะไรสะกดล่ะเนี่ยก็เขียนลงมา
มา
มอม้าสะกด
เออนี่ไง นะคุณครูไม่เขียนให้หมดอ่าเพราะว่าเขียนให้ดูแล้วนี่ยังเขียนลงไป เสร็จแล้วนี้ล่ะ
แม่เกยค่ะ
เคย
มาตราที่สามคือมาตราเกยแล้วก็เขียนลงไปแม่เกย เออสระแอนะคะแม่ ยังติดกันไปหน่อยไม่เป็นไร เกย ตัวอะไรสะกดแม่เกยตัวอะไรสะกด
ยอยักษ์ค่ะ
ยอยักษ์ครับ
ยอยักษ์เออเนี่ยก็ตอบลงไปอ่ะลูกยอยักษ์เป็นตัวสะกดอ่ะเขียนลงไป นะ องค์การหนูเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วถูกไหมคะลูก
ถูกครับ
ถูกนะโอ้เก่งมากเลยใครสอนใครช่วยสอนลูก
แม่ครับ
โอ้ยแม่เก่งจังเลยโอเคถูกนะ
เสร็จแล้วครับ
ถูกแล้วก็นั่งดูนะครับทบทวนตัวเองนะลูก
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
เสร็จแล้ว
อืม เดี๋ยวเพื่อนเรายังเขียนอยู่ลูก ก็ก็รอรอนะรอเพื่อน หลายๆคนนะยังทำอยู่
ครับเสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วก็อยู่เฉยๆก็ได้รอเพื่อนก่อนลูก
ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่พูดหรอกเพราะว่าเพื่อนเราทำงานเสียงดัง เสร็จแล้วก็นั่งรอเพื่อน ทบทวนสังเกตว่าอ๋อแผนภาพความคิดมันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยก็สังเกต นะ เพราะว่าหน้าต่อไปมันมีแล้วเราจะได้ทำ อ่ะสุดท้าย
มาเกิลครับ
เออตัวแม่
เกิลครับ
เออ เก่งมาก
อืม
แม่ เออ เนี่ย ตัวอะไรสะกดแม่เกิล อ่าเนี่ยก็ตอบว่าแหวน
วอแหวนครับ วอแหวนวอแหวนครับ
ค่ะว่าแหวนเป็นตัวสะกดนักเรียนก็ตอบเขียนลงไปคุณครูไม่เขียนให้ดูเพราะว่า ง่ายๆเองเนาะมีวอแหวนสะกดแค่นั้นเอง